วันนี้ไทยเจ้าภาพประชุม KTEPA ครั้งที่หนึ่งเปิดเจรจาความตกลงอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินหน้าเพิ่มความสำเร็จจากการผลักดันความร่วมมือทางการค้าระหว่างประเทศ ต่อยอดเจรจา เอฟ ที เอ กับมิตรประเทศคู่ค้าสำคัญอย่างต่อเนื่อง เน้นการเพิ่มโอกาสทางการค้าให้กับผู้ประกอบการไทย เพิ่มมูลค่าการส่งออกสินค้า ล่าสุดไทยเตรียมเป็นเจ้าภาพเจรจาความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจไทย สาธารณรัฐเกาหลี เค ที อี พี เอ ครั้งที่หนึ่งระหว่าง เก้าถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยกระดับความร่วมมือทางเศรษฐกิจร่วมกัน สร้างแต้มต่อในการเพิ่มมูลค่าและโอกาสของสินค้าไทยในระดับสากล นายชัยกล่าวว่าระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยจะเป็นเจ้าภาพการประชุม KTEPA ครั้งที่หนึ่ง ณ กรุงเทพมหานคร โดยจะมีการพูดคุยในประเด็นที่เกี่ยวข้อง อาทิการค้ามาตรการเยียวยาทางการค้ากฎว่าด้วยถิ่นกำเนิดสินค้าพิธีการศุลกากรและการอำนวยความสะดวก มาตรการด้านสุขอนามัยและสุขอนามัยพืช อุปสรรคทางเทคนิคต่อการค้าการค้าบริการข้ามพรมแดน การลงทุนการค้าดิจิทัลการจัดซื้อจัดจ้างโดยรัฐทรัพย์สินทางปัญญาความร่วมมือทางเศรษฐกิจและธุรกิจ เอส เอ็ม อี และประเด็นทางกฎหมาย รวมถึงการดึงดูดการลงทุนจากบริษัทและธุรกิจสตาร์ทอัพจากสาธารณรัฐเกาหลีให้เข้ามาลงทุนในไทยมากขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนและเทคโนโลยีสารสนเทศ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาธารณรัฐเกาหลีเป็นคู่ค้าอันดับที่ สิบสอง ของไทย โดยมีมูลค่าการค้าระหว่างกัน หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบหกจุดแปดหก ล้านดอลลาร์ โดยไทยส่งออกไปสาธารณรัฐเกาหลี หกพันเจ็ดสิบจุดสี่สี่ ล้านดอลลาร์ และนำเข้าจากสาธารณรัฐเกาหลี แปดพันหกร้อยหกสิบหกจุดสี่สอง ล้านดอลลาร์ โดยสินค้าส่งออกสำคัญอาทิน้ำมันสำเร็จรูปผลิตภัณฑ์ยาง น้ำตาลทรายแผงวงจรไฟฟ้าและผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมและสินค้านำเข้าสำคัญอาทิเหล็กเหล็กกล้าและผลิตภัณฑ์แผงวงจรไฟฟ้าเคมีภัณฑ์และเครื่องจักรกลและส่วนประกอบ ซึ่งคาดว่าจากการเจรจาดังกล่าวที่กำลังจะเกิดขึ้นจะช่วยส่งเสริมมาตรการอำนวยความสะดวกทางการค้าระหว่างกันมากขึ้นทั้งในสินค้าชนิดเดิมต่อยอดไปยังสินค้าชนิดใหม่ๆผลักดันความร่วมมือทางการค้ากับประเทศพันธมิตร แลกเปลี่ยนสินค้าและเทคโนโลยีระหว่างกันและเสริมสร้างความสามารถทางการแข่งขันให้กับไทยมากขึ้นด้วย โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจากความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการแสวงหาตลาดและโอกาสทางการค้าระหว่างประเทศมาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ปัจจุบันไทยมี เอฟ ที เอ รวมกันถึง สิบห้า ฉบับกับ สิบเก้า ประเทศ เขตเศรษฐกิจ โดยฉบับล่าสุดคือความตกลงการค้าเสรี เอฟ ที เอ ไทยศรีลังกาที่ได้มีการลงนามไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังได้มีการเจรจาเพื่อยกระดับความตกลงการค้าเสรีที่มีอยู่แล้ว ให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับปัจจุบันมากขึ้นทั้งนี้กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยข้อมูลว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเข้าร่วมเจรจาจัดทำความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ Economic Partnership Agreement อี พี เอ ไทยสาธารณรัฐเกาหลีที่ถือเป็นความตกลงการค้าเสรีแบบทวิภาคีและได้ลงนามเอกสารขอบเขตสำหรับการเจรจาจัดทำความตกลง อี พี เอ ระหว่างกัน โดยการลงนามในครั้งนี้ถือเป็นการประกาศเปิดเจรจาความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจไทยสาธารณรัฐเกาหลี Korea Thailand Economic Partnership Agreement เค ที อี พี เอ อย่างเป็นทางการต่อยอดจากความตกลงการค้าเสรีอาเซียนเกาหลีใต้ เอ เค เอฟ ที เอ และความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค อาร์ ซี อี พี นายกรัฐมนตรีมีนโยบายในการเร่งรัดจัดทำความตกลงการค้าเสรี เอฟ ที เอ กับประเทศและภูมิภาคให้มากขึ้น รวมทั้งการใช้ประโยชน์จากที่มีอยู่เดิม สิบห้า ฉบับให้เกิดประโยชน์สูงสุด มุ่งยกระดับความร่วมมือที่มีอยู่ให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจในปัจจุบัน พร้อมเดินหน้าเจรจาสร้างพันธมิตรทางการค้าตามกลยุทธ์ที่เป็นประโยชน์ เพิ่มความสามารถทางการแข่งขันและสร้างตลาดการค้าแห่งใหม่ให้กับสินค้าและผู้ประกอบการไทย นายชัยกล่าว